สวัสดีครับเด็กๆเรียนง่ายๆ by Watasin นะครับวันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับเรากลับมาเจอกันนะครับในหน่วยสุดท้ายแล้วนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับเรื่องการรวบรวมประมวลผลและการนำเสนอข้อมูลนะครับวันนี้มีเนื้อเรื่องอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับนักเรียนครับตอนนี้นักเรียนเปิดหนังสือตามคุณครูไปเลยนะครับหน้าที่หกสิบสองนะครับตอนนี้เราเรียนกันอยู่หน่วยที่สี่นะครับ เอ่อ เรื่องการรวบรวมนะครับการประมวลผลและนำเสนอนักเรียนขีดเส้นใต้ตามคุณครูเลยนะครับนะครั้งต่อไปนักเรียนมาอ่านย้อนหลังนักเรียนจะได้จำได้นะครับเรื่องนี้นะครับนะเราเรียนกันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็คือเรียนเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะครับนะนักเรียนอยากทราบเรื่องอะไรนักเรียนก็ต้อง รวบรวมข้อมูลในเรื่องนั้นนะครับวิธีการรวบรวมข้อมูลเดี๋ยวเราไปดูกันในเนื้อหาถัดไปนะครับเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเราก็ต้องมาประมวลผลข้อมูลนะครับซึ่งการประมวลผลข้อมูลก็จะมีวิธีการที่หลากหลายไปอีกนะครับนะและสุดท้ายที่เราเรียนก็คือการนำเสนอข้อมูลนะครับเมื่อประมวลผลข้อมูลเสร็จแล้วเราจะต้องนำเสนอข้อมูลอย่างไรนะครับซึ่งในหน่วยนี้จะพูดกันถึงสามหัวข้อนี้ด้วยกันนะครับอ้าวต่อไปเลยนะครับ หน้าที่หกสิบสามนะครับเราเริ่มเรียนกันในเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการรวบรวมข้อมูลก่อนที่เราจะเรียนนะครับนักเรียนต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลก่อนอ้าวขีดเส้นตามคุณครูเลยนะครับ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยนะครับข้อมูลนะครับคืออะไรนะครับนะข้อมูลก็คือสรุปง่ายๆก็คือข้อเท็จจริงต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเลยทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับแล้วก็สามารถรับรู้ได้โดยประสาทสัมผัสทั้งห้าประสาททั้งประสาทสัมผัสทั้งห้าได้แก่อะไรบ้างก็คือรูปรส กลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเองนะครับนะอ้าวไปดูในภาพกันเลยนะครับนะจากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับนะ จากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับมองเห็นนะครับวิวต่างๆเลยเด็กผู้ชายคนนี้รับรู้ด้วยการฟังนะครับนะแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้รับรู้ด้วยการสัมผัสว่าโอ้ยแคคตัสเนี่ยมันแหลมคมนะนะครับนะแล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้รับรู้ด้วยการรับรสชาตินะครับนะสุดท้ายเด็กชายคนนี้รับรู้ด้วยการดมกลิ่นนั่นเองนะครับนี่ก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้าครับรูปรส กลิ่นเสียงแล้วก็สัมผัสนั่นเองนะครับนะอ่ะไปดูหน้าถัดไปเลยนะครับนะทีนี้เรามาดูว่าประเภทของข้อมูลนะครับประเภทของข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นห้าประเภทด้วยกัน นะครับแรงขีดเส้นตามคุณครูเลยนะครับนะประเภทของข้อมูลมีห้าประเภทได้แก่อะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูประเภทที่หนึ่งครับประเภทที่หนึ่งเราเรียกข้อมูลนี้ว่าเป็นข้อมูลตัวเลขข้อมูลตัวเลขนะครับนะคืออะไรนักเรียนเห็นราคาสินค้านะครับนะข้อมูลตัวเลขก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขและสามารถนำมาคำนวณได้เช่นคะแนนสอบจำนวนเงินราคาสินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับอ้าวอันนี้ต่อไปครับข้อมูลตัวที่สองอันนี้สำคัญนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้ที่สองครับข้อมูลอักขระ นะครับข้อมูลอักขระคืออะไรข้อมูลอักขระก็เช่น ตัวอักษรทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขที่ไม่สามารถคำนวณได้ หรือหมายความว่าเอามาคำนวณแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่นเองนะครับเช่นทะเบียนรถ บ้านเลขบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์อะไรเหล่านี้นะครับนะ เราจะเรียกตัวเลขเหล่านี้ว่าเป็นอักขระจะไม่เรียกว่าเป็นตัวเลขนะครับ อันที่สามครับข้อมูลประเภทที่สามข้อมูลรูปภาพอ่าข้อมูลรูปภาพก็คือเป็นรูปภาพ นะครับนะเช่นภาพวาดภาพถ่ายอ่านี่นักเรียนรู้จักแน่นอนนะครับคุณครูขอไปเร็วนิดนึงนะครับนะต่อไปครับข้อมูลเสียงนะครับข้อมูลเสียงเนี่ยนะครับก็จะสามารถรับรู้ด้วยการได้ยินนะครับนะผ่านหูของนักเรียนนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูล เสียงเนี่ยก็น่าจะเป็นเสียงจากธรรมชาติก็ได้เช่นเสียงนกร้องการ้องหรือเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงร้องเพลงเสียงจานตกแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะเป็นข้อมูลเสียงนะครับต่อไปครับข้อมูลสุดท้ายข้อมูล อื่นๆนะครับข้อมูลอื่นๆอันเนี้ยเราจะรวมไปถึงการรับกลิ่นหรืออุณหภูมิต่างๆนะครับนะอันนี้นะครับนะก็จะเป็นข้อมูลอื่นๆมีทั้งห้าประเภทนะครับนะอ่าทีนี้มาดูในหนังสือหน้านี้กันนะครับนะในหนังสือหน้านี้คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียน ดูนะครับนะนักเรียนลองช่วยกันพิจารณานะครับนะอ่าเห็นข้อมูลอะไรบ้างนะครับนะที่คุณครูเห็นนะครับนะ ก็จะมีข้อมูลที่เป็น รูปภาพโอ้นักเรียนเก่งจังเลยข้อมูลรูปภาพนะครับทั้งเป็นภาพที่ถ่ายทั้งเป็นภาพที่เกิดจาก โทรทัศน์นะครับรูปภาพเต็มเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลอะไรอีกลูกข้อมูลเสียงเกิดจากวิทยุแล้วก็เกิดจากโทรทัศน์เหมือนกันนะครับนะบางคนบอกว่าคุณครูครับข้อมูลเสียงเกิดจากนาฬิกาก็มีครับเกิดจากเสียงสุนัขเห่าแมวก็มีครับโอ้ก็ใช่หมดเลยนะครับนะข้อมูลอักขระล่ะครับข้อมูลอักขระอยู่ในไหนครับอยู่ในหนังสือเนี่ยครับวางอยู่ตรงนี้เต็มเลยแล้วข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวกับรสชาติ นะครับก็อยู่กับขนมน้ำตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครบแล้วเห็นไหมครับมีทั้งข้อมูลตัวเลขโอ้ข้อมูลตัวเลขอยู่ตรงไหนเอ่ยข้อมูลตัวเลขอ่าก็คือข้อมูลตัวเลขหน้าปัดนาฬิกาเห็นไหมครับอ่าข้อมูลตัวเลขข้อมูลอักขระข้อมูลภาพข้อมูลเสียงและข้อมูลอื่นๆครบแล้วนะครับสำหรับรูปนี้เนาะอ่ะคุณครูไปต่อเลยนะครับทีนี้วันนี้เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะครับนะก็คือ ดูขอวางกล้องแป๊บหนึ่งอ่ะ ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะครับนะเมื่อกี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับ ประเภทของข้อมูลทั้งห้าประเภทไปแล้วตอนนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับ ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลอ้าวขีดเส้นตามครูไปเลยนะครับนะขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะครับนะก็บอกว่าคือการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลนะครับมารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆซึ่งมีขั้นตอนต่อไปนี้อ่ามีขั้นตอนอยู่ห้าขั้นตอนครับขั้นตอนที่หนึ่ง เวลาเราจะรวบรวมข้อมูลนะครับนักเรียนต้องเลือกให้ได้ก่อนเลือกอะไรครับเลือกหัวข้อที่จะรวบรวมข้อมูลเช่นนักเรียนอยากจะรู้เรื่องอะไรนักเรียนก็เลือกหัวข้อเช่นอ่ะวันนี้เราเราเราสมมุติว่าเป็น อ่าขนมไทยก็แล้วกันนะครับนะอ่ะขนมไทยเนี่ยเราก็เลือกหัวข้อว่าเป็นขนมไทยนะครับนะทำไมต้องเลือกหัวข้อนะครับเพื่อกำหนดเป้าหมายของการรวบรวมข้อมูลว่าเออเราเราจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยนะอ่ะสองครับเลือกแหล่งข้อมูลที่ต้องการรวบรวมเช่นเอ้าเราจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับขนมไทยเนี่ยได้จากไหนบ้างอ้าวไปถามคุณแม่ได้ไหมเอประเภทบุคคลถามคุณยายได้ไหมถามคุณ ย่าได้ไหมนะครับนะหรือจะไปที่ห้องสมุด หนังสือเกี่ยวกับขนมไทยนะครับหรือไปไหนไม่ได้เลยในช่วงนี้ก็อินเทอร์เน็ตครับนะค้นเข้าไปเลยโดยการพิมพ์นะครับว่าขนมไทยมันก็จะขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนี่ก็คือเป็นการเลือกแหล่งข้อมูลเอาไว้ว่าเราจะไปหาบุคคลหรือไปห้องสมุดหรือจะ ค้นจากอินเทอร์เน็ตนะครับต่อไปครับ ขั้นตอนที่สามครับเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลเช่น เราจะรวบรวมโดยการสังเกตสมมุติว่าเราไปหาคุณยายคุณยายกำลังทำทำขนมเราก็ไปยืนดูเอ๊ะขั้นตอนที่หนึ่งคุณยายทำอะไรนะขั้นตอนที่สองคุณยายทำอะไรนะนี่แหละเราเรียกว่าการสังเกตอันที่สองครับการสัมภาษณ์การสัมภาษณ์คืออะไรอ้าวเราไปหาถึงบ้านคุณยายแล้ว ไม่ไปยืนดูอย่างเดียวเราก็ต้องถามด้วยคุณยายขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยทำยังไงเลือกไข่ไข่เบอร์ไหนเลือกแป้งแป้งเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็ต้องก็ต้องถามนะครับเราเรียกว่าการสัมภาษณ์นั่นเองการสอบถามนะก็จะคล้ายๆกันนะครับนะสอบถามว่าใช้เท่าไรอะไรลงรายละเอียดลงไปเยอะๆเลยนะครับนะอ้าวต่อไปครับข้อที่สี่ครับ เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งานในการรวบรวมข้อมูลเช่นดินสอ กล้องถ่ายรูปหรือการจดบันทึกอ้าวนะครับนักเรียนก็ต้องเวลาเราจะไปเก็บข้อมูลเราก็ต้องมีครับนะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลด้วยนะครับนะนักเรียนจะค้นหาข้อมูล ไปหาคุณยายก็ต้องมีกล้องถ่ายรูปเนาะถ่ายว่ามันมีขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้หรือเราอาจจะมีสมุดกับดินสอไว้จดบันทึก อ่าถ้าเป็นการค้นหาจากอินเทอร์เน็ตก็ต้องมีเครื่องปรินเตอร์นะครับนะเอาไว้ทำอะไรครับปริ้นข้อมูลออกมานั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายครับการรวบรวมข้อมูลนะครับนะขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลก็คือ การเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย มารวบรวมเอาไว้นะครับตามที่เราต้องการบางบางอย่างเราไม่ต้องการเราก็ต้องคัดออกไปนะครับนั่นเองนะครับนี่คือขั้นตอนของการรวบรวมข้อมูลมีห้าขั้นตอนหนึ่งนะครับคุณครูทวนหน่อยเนาะหนึ่งเลือกหัวข้อสองเลือกแหล่งข้อมูลสามเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลสี่เลือกอุปกรณ์และห้า รวบรวมข้อมูลนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อหานะครับนะที่เราเรียนกันในวันนี้ครับ เอาละครับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนสองข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับนะอ่าไม่ยากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแบบฝึกหัดนะครับอ่าชิ้นแรกเลยครับลองทำดูเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปอันนี้ให้นักเรียนนะครับนะแล้วเวลาตอบให้นักเรียนทำลงสมุดนะครับนะทำลงสมุดเลยนะครับ จากภาพนะครับเนี่ยจากภาพมีเด็กอยู่สี่คนด้วยกันคนที่หนึ่งชื่อแมนคนที่สองชื่อหมวยคนที่สามชื่อเข็มคนที่สี่ชื่อปุ้ยนะครับนะอ่ะ คำถามเวลานักเรียนตอบลงสมุดนักเรียนเขียนข้ออ่าเขียนว่าลองทำดูแล้วก็ตอบข้อหนึ่ง สอง สามเลยนะครับนะเอามาดูครับอ่าข้อที่หนึ่งใครสูงที่สุดเขียนโจทย์ด้วยก็ดีนะลูกนะอ่าใครสูงที่สุด นะครับนักเรียนก็ตอบครับดูจากภาพแล้วก็ตอบใครสูงกว่าแมนแต่เตี้ยกว่าหมวยอ่าสูงกว่าแมนสูงกว่าแมนเตี้ยกว่าหมวยเอ๊ะตอบว่าใครดีนะนะครับนะข้อที่สามครับนะ เรียงลำดับความสูงจากมากไปน้อยเอามาเรียงเลยครับนะเอาสี่คนเนี้ยมาเรียงเลยนะครับอ่านี่พอทำได้เนาะต่อไปครับอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวคุณครูถ่ายภาพไปให้นะครับนะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับนะแบบฝึกหัดนะครับนะเขียนโจทย์ด้วยนะครับนะเขียนโจทย์ด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่หนึ่งครับนะ เขียนโจทย์ให้คุณครูด้วยเนาะไม่น่าจะยากนะครับนะอ่าสามข้อเองนะครับนะ ฝนต้องการเลือกซื้อดอกไม้นะครับกลิ่นที่ตนเองชอบฝนต้องพิจารณาข้อมูลประเภทใดเมื่อกี้เราเรียนข้อมูลไปแล้วมีห้าประเภทฝนต้องการข้อมูลประเภทใดนะครับ ข้อที่สองเจนอยากทราบราคากระเป๋านะครับนะเจนต้องพิจารณาข้อมูลประเภทใดนะครับอันนี้ก็เรียนไปแล้วห้าประเภทเอามาตอบข้อที่สามเหมือนกันนะครับนะปุ้ยต้องการสื่อสารกับคนพิการทางหูเพื่อต้องบอกเส้นทางไปห้องน้ำปุ้ยต้องใช้ข้อมูลประเภทใดอ่าโอเคเนาะนะครับ โอเค วันนี้นะครับทำสองหน้านี้นะครับอ่าหน้านี้กับหน้านี้ลงสมุดนะครับนะไม่ต้องส่งมานะครับเดี๋ยวคุณครูจะนัดส่งสมุดอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะนะครับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราเรียนกันไปสองเรื่องแล้วนะครับก็คือเรื่องของอข้อมูลนะครับแล้วก็ การรวบรวมข้อมูลนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในส่วนของการประมวลผลข้อมูลและการนำเสนอข้อมูลสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ